โอ้ย
วันนี้ไม่พาไปเดินเล่นแล้วค่ะ แต่ว่าจะพามาทำขนม เป็นขนมที่ต้มก่อนแล้วก็ค่อยย่างนะคะ เราใช้ใบนี้ห่อนะ แล้วก็ไม่ใช่ใบตองนะคะทุกคน แต่ว่ามันคือใบอะไรเราก็ไม่รู้อะ ได้ประมาณนี้ก็พอใช้แล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ช่วยแม่ห่อนะคะ ปกติก็จะกินอย่างเดียว ข้างในมันจะมีหมู มีขิง มีข้าวนะ แล้วก็ค่อยๆใส่ไป พอบอกแม่ว่าเราอยากถ่ายวิดีโอทำคลิปลงช่อง TikTok นะ สงสัยแม่จะเกร็งหมูกระเด็นออกจากใบเลยอะ คืนวันที่ทำขนมอากาศค่อนข้างเย็นกว่าวันอื่นๆนะคะ แล้วพวกเราก็นั่งตากน้ำค้างผิงไฟกันอยู่ข้างนอกหนาวมากเลยอะ
ได้แล้ว
ทำตั้งนานได้มาหนึ่งอันถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ คืนนี้พวกเราจะกินข้าวกันหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ทีมทำกับข้าวก็ทำไป